อย่างฉันก็ไม่ได้เป็นคนโดด
แต่เมื่อกี้นี่ถ้าไม่เปลี่ยนฝั่งเล่นนะน่าจะหาอยู่วิ่งทะเลาะไอ้ <laughs> วิ่งล้อใต้หน้าผามา น่าจะหาแล้ว
ไอ้นั่นนั่งเฉย
ไป
รถกระตุก ยิงซะน็อกเลย
มันมัวแต่มันเออมันมัวแต่ส่องดูข้างบนเนี่ย
อืม
จริงมันแยกกันเขาไม่มา
แต่มันก็น่าจะบอกกันมั่งมั้งละมั้ง ตอนนั้นมัน
บอกไม่ทัน <laughs> ไอ้ไอ้นั่นน่าจะส่องเพลินเลยอะไอ้นั่นมันน่าจะบอกไม่ทันเพราะมันชิดเกินไปแล้วไง กว่ามันจะหันได้ก็น็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
น่าจะไม่ทันได้บอกกันแล้วล่ะ แต่ถ้าไม่ไอ้แต่ถ้ามันไม่กระตุกดอกดอกนั้นอ่ะผมไปจอดอยู่หน้าหินมันพอดีเลยนะ ดีนะมันกระตุกพุ่งลงน้ำไปเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่กระตุกช่วยชีวิตไว้
ไม่ได้เล่นเล่นนานวิกฤตนานมากเลยนะ
อืม
ตั้งแต่อีเวนต์นู้นเลยป่าวะ
ใช่ตั้งแต่อีเวนต์คริสต์มาสอ่ะ
ไม่เคยทำอีเวนต์ธรรมดาเลยครับ ไอ้อีเวนต์วิกฤตธรรมดา
อือฮึ อือฮึ โอเคนี่แหละถึงจะสมเป็นแมปหิมะไอ้สัส วงต้องอย่างนี้ อืมเฮ้ยนี่เดี๋ยวถึงรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ไอ้สัตว์มาล่างขึ้นบนไอ้เหี้ย
อยู่อยู่ในวงดีๆไม่ชอบชอบไกล
อยู่ในวงเดี๋ยวก็วิ่งออกมานอกวงอยู่ดี
อยู่นอกไอ้ อยู่นอกไอ้อยู่นอกวงอะดีแล้วเจ๊
ๆแต่เล่น เล่นมาหลายตาอยู่ในวงตลอดเลยนะ
I need a weapon.
ไม่
ถ้ามาเจ๊
อยู่นอกวงมันดีกว่า
นี่เป็นพวกผมพวกผมไม่ค่อยอยากอยู่ในในวงกันเท่าไหร่
อืม เจ๊เจ๊เข้าใจคำว่าลุกกับรับไหม
หายแล้วปืน อืมไม่เข้าใจ
โอเคจะได้ไปอธิบายต่อ
จบนะ
อืม
เฮ้ยมีตัว
เออแล้วก็เป็นเขาอีกแล้วที่แยกไปแล้วก็ไปเจอคนอีกแล้ว
บอก
อยู่ไหน นู่น
ไอ้บ้านหลังเจ๊อะพี่เลยโกดังไปนิดนึงไอ้ตรงข้างบนเนินอะ
อืม
พลังเจ
ใช่ นั่น
อืมใช่คนไทย
โหเดี๋ยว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 ไปละ ไปแล้วไปแล้วกูไป
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วเอาดีๆนะ
เดี๋ยวไปแล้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 วอยู่ข้างหลังนี่เอง ยิง flare ทิ้งมันจะได้อะไรไหมตรงเนี้ย
ไม่ได้ ได้รถถัง
ถ้ากดลงพื้นเอ้ยถ้ากดลงพื้นก็ไม่ได้อะไรแต่ถ้ากดขึ้นฟ้าก็ได้รถถังนะ
เอารถถังไปขี่เล่นไหม
เจ๊คิวคนเดียว
มันก็กวนตีนได้หน่อยหนึ่ง
รถแมงสาบ
กวนตีนได้แป๊บเดียวเอง
อืม
ค่อยๆกระดึบกระดึบกระ
มัน
I got
ดึบไป
ลุย
supplies.
มันลุมยิงกันสามคนสี่คนก็ระเบิดแล้ว คนละแม็กก็จบแล้ว
ไหนคนอยู่ไหน
เข้าแล้วหรือ อยู่เนี่ยเลยโกดังสามโกดังไปเนี่ย
ยึดที่มั่นไว้เลย ยังไงมันมาแน่
จะไปยากอะไร
ฮะ
เอออันนี้มันไปแน่
เออ ยิงลูกซองแล้วเนี่ย
ไอ้บ้านนั้นเหรอ
เอาคูณสามป่ะ
ฮะเจ๊
ไม่ใช่อยู่ทางนู้น
ไอ้บ้านนั้นหรือบ้านนั้น
นู้นนู้นนู้น นู้นนู้น
เลยเลยโกดังไปอ่ะพี่พี่กิตเนี้ยบ้านในแถว
นู้น
โอเค
ยาวอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอเค
น่ะเออใช่ตรงนั้น อยู่นั่นเลย
ขนาดผมไม่เห็นผมได้ยินแค่เสียงมันยังรู้เลย
กูไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลยไม่ได้รู้เหี้ยอะไรเขาเลย
ไม่เพราะ
กูอยู่หลังเมือง
เพราะ เพราะว่าถ้ามันอยู่กับเจ๊อะเจ๊ตายไปแล้วตอนตอนมันยิงอ่ะ เดาไม่อยาก
มันใช้ลูกซองด้วยนะ
จ้ะเขาก็ใช้กันเกือบทุกคนนะ
ต่างคนต่าง
แล้วเจ๊ว่าที่พี่ยอดถืออะไร
ลูกซอง
ลองของ
ลูกสองไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่มันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อมันเข้ามาใกล้แค่นั้นแหละ
ระยะไปชิดเมื่อไหร่เลยเลยระยะกลางก็น่ากลัวสิ
ลูกเขียว
คิดว่ามันยังอยู่ไหม
ลูกเขียวเยอะยังมะ
พอนะพี่ผมมีแปดสิบ
มามาเอาเนี่ยเต็มเลยเนี่ยร้อยกว่าสองร้อยนะมันจะไม่ได้ใช้ด้วย
ไม่เห็นแล้วอะ
เอาเอาคูณสามกับเก็บเสียงเออาร์ไหม
เอา เฮ้ย คุณคุณ
อยากได้คนค้ำอ่ะตอนเนี้ยจะวิ่งใส่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่
เจ๊อย่าเพิ่งยิง
เอ้าไอ้เหี้ย กูจะทิ้งไอ้กูจะทิ้งเก็บเสียงไอ้สัตว์ทิ้งไปทั้งปืนเลย
เก็บเสียง ยู เอ็ม พี มีบอกนะ
ขอคนเล็งบ้านนั้น
อะไรนะ
บ้านบ้านนั้นอ่ะ ขอคนเล็งบ้านนั้น หน้าต่าง
เล็งอยู่
จะวิ่งจะวิ่ง ปีมาเพื่อน
เล็งเล็งเล็งอยู่
เดี๋ยวพี่ตบซ้ายผมตบขวา
พร้อมขึ้นเมื่อไหร่บอกนะ
แป๊บนึงพี่ขอเวลาวิ่ง
เล็งแล้ว
พี่ยอดมาพี่ พี่ยอดมาพี่ ผมเล็งให้แล้ว เอาทำไมเจ๊ไม่ไปกับไอ้ฟิล์ม
เข้า ผมเข้า
เงียบพี่เงียบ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 มันจะถอยแล้ว
เข้าแล้วครับ ไม่ ไม่เห็นมีคนเลย เฮ้ยหลัง
อ้าวข้างหลังอะ
บอด
บอท
ไม่ไม่บ่อยบอดบอดบอด
อันนี้ก็เรายิงใช่ไหมพอพี่ยอดยิง
มันถอยไปไวยังวะ
มันถอย วิ่งกระสุนเขียวอยู่นี่ หน้าบ้าน มันเก็บกระสุนไปหมดเลย
อะไรวะเนี่ย
น่าจะมาตัวเดียวป่ะ
เออน่าจะตัวเดียวจริง
บ้านนี้เคลียร์ยัง
เคลียร์แล้วพี่ไม่เห็น แต่เคลียร์ไม่สุดนะระวังด้วย
แล้วทำไมบอทมาข้างหลังสามตัวเลยวะ
บอดมันมาได้ทุกที่แหละมัน spawn ได้ทุกที่ เก็บเสียงไอ้ยูพีพี่ยอด
I got supplies.
กลับไปซื้อของแล้วเข้าวงดีกว่า
เอาเนี่ย
หารถด้วย
ฟิล์ม
อะไร ของเหลือเฟือแล้วค่อยไปซื้อในวงก็ได้เนี่ย
ระหว่าง โอ้โหเรา ต้องเดินไปดูถนนตรงนี้
เออรถของโกดังสามโกดังนั้นไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเหี้ยทำไมกูรู้สึกระแวงแถวบ้านแถวนี้จังเลยวะ
มันน่าจะตัวเดียวหรือเปล่ามันยิงบอท
วิ่ง วิ่งออกซ้ายเหรอ
อืม ระแวงบ้านนะ
Marked a location.
เพราะถ้ามันถอยมันน่าจะถอยได้ไม่ไกลอะ
ระวัง เนินเขาตรงนั้นแล้วกัน
Watch out!
ดูดกระบาลกูซะละ
มันยิงเราได้
เจ๊วิ่งตามผมมานะ
แอดมินยังไง
บ้านหน้า
ก็เขามีเอง
กำลังขึ้นเอาให้ชัวร์
พี่ออกซ้าย
ฮัลโหลมีใครอยู่บ่
โอเคไม่มีพี่
ฉันว่ามันตัวเดียวมันยิงบอทแล้วมันก็ไป
จ้าเขารู้กันหมดแล้วจ้า มี
เจ๊
มันอาจ
แค่มึง
เพิ่งรู้เหรอ
จะส่องเห็นเราสี่ตัวก็ได้
รู้เนี่ย โอ้
มันเห็นเราก่อนไง
ลูกซองยิงลั่นขนาดนั้นมันไม่ต้องส่องหรอก
ไปแถวจะอยู่เจอดีเวส ยิงก็หา
รอบแรกที่เล่นไก่ฟิล์มไงหนีไม่ทันเลยมันชิดตัวแล้ว
อันนั้นมันสี่ตัวครบ
ไม่รู้จะหนียังไง อืม อืม
โอเคกู
อืม อันอย่าง
หารถ หารถหารถ รถรถแต่รถ
รอยเท้าก็ไม่มีนะพี่กิต
ตรงนี้ไหนมีรถ
อืมใช่รอยเท้าไม่มี
ใช่ หรือมันอาจจะโดดสูงก็ได้
ถ้ามันเอารถไอ้ไอ้ถ้ามันเอาไอ้ถ้ามันเอารถไปก็ไม่มีรอยอยู่ดีแล้วก็ไม่มีรอยรถเหมือนกัน ถ้าน่าจะวิ่งไปแต่น่าจะไม่มีรอยเท้ามั้งน่าจะไปนานแล้วล่ะ
แต่บอทไม่น่าเล่นลูกซองอะ
ไฟไฟ
ใช่ไหม
จุดไฟแม่งเลยไม่ไม่เล่นไม่เล่น
หรือว่าบอทมันก็เล่นลูกซองแล้วนี่
เล่นบางตัว
อยู่ที่มันสปาวไอ้เจ๊
อืมมันอยากได้อะไรก็ได้นั่นแหละ
อืม
จุดไฟละอยากให้รู้ว่าตรงนี้มีคนนะ เป็นไงเจ้ไฟผมเป็นไง จะหันมาละ หันมาดูเจ้หันมาดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง เป็นควันไอ้นี่ปะ เจ้ เจ
อ้าวแก้ยังไม่ได้ใช้อีกเหรอ เขาใช้กันไปจนหมดแล้ว
เนี่ยใช้แล้วเนี่ย
เห็นแล้วไฟสีเขียว
ทำไมรีบใช้ไปไหนอะ
แล้วพลุใหญ่อะจุดไปยัง
โอ้เขาใช้กันตั้งแต่ปีใหม่แล้วพี่
ยัง
ก็ใช้กันตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
ให้ทำไมปีใหม่มีมอเตอร์ไซค์
อืม มันให้ตั้งแต่ปีใหม่นู่นเขาใช้กันตั้งแต่ปีใหม่นู่นพี่
รู้แล้ว กูเก็บไว้ตั้งนานแล้วแหละ
อืม มีพลุใหญ่ด้วยนะพลุใหญ่อะ
อืม
ก็อยู่ในมืออยู่ในตัวผมนี่
นี่ไก่นี่ตวง
มาผมคนหนึ่งก่อน
ไปเลยรถสี่อยู่
Marked a location.
มาผมคนหนึ่ง
นี่ ไปเลยรถสี่อยู่นี่
รถ
แล้วก็รถสองอยู่ขวามือเนี่ย
ได้แล้วได้
คนนี่ว่า เอ็ม โฟร์ ว่ะ เอ็ม โฟร์ ส่ง
Help!
นั่นไง
ทำไม
มันอยู่โอ้โห หมดเลยกู สุดจัดประหลัดบอกไอเวน ไม่ได้เล่นเลยกู
โอ้โหเฮียกด scope ออกไม่ทัน
แม่งเต็มที่เลย
เฮียกดออก scope ไม่
อะไรอ่ะ
ที่เนี่ย
ได้ แต่มีตัวหนึ่งเจ็บมากแล้วพี่
แล้วทำไมกูไม่ได้ยินเสียงรถเลยอ่ะ
มันตามมาจากไหนไม่รู้
นั่นแหละไม่ได้ยินเลย มากระทันหันมาก
สี่ตัวคนเดียว
นั่นรถอันนั้นรถอันนั้นรถ
Watch out!
อยู่หน้ารถ อยู่ตรงที่ผมมา
ต้นไม้ต้นไม้
ไอ้เหี้ยข่าวหมดเลย
เออ ผมไม่ได้ยินเสียงรถมันอะอยู่ดีๆก็มา
กำลังจะวิ่งไปเอารถ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงรถเลย